ลุงงาฟังก่อนดิ
น้ำตกที่งามที่สุด
มันไปไม่ได้
บ่น้องบ่เคยย่างป่าเลย
ในโลกครับผมพี่น้องเรากำลังเว่านี่ลุงงาครับเพิ่นแขกกำลังเว่าครับผม
บ่น้องบ่เคยย่างป่าเลยบ่บ่เคย
เพิ่นยางปลา มาตลอด
บ่เคยเห็น
บ่เคยไปฮอดแค่ว่าหลัง
ไง
ผมบ่เคยไปครับ
เขื่อน
พาไปไปจี้ว่ะ
หลังเขื่อนตะเกากับขี่มอไซค์ไป
หาหาหานักเขาบ่พอดอกไม่ต้องพูดอย่า
แต่บ่เคยแต่ว่าบ่เฮาย่างตลอด
อืม
บ่เฮารู้
ขอร้องเถอะ
ว่าเนินคล้อยเป็นจั่งใดป่าภูมิประเทศเป็นจั่งใดก็ว่า
เออเอาแค่นี้ก็พอแล้วไม่ต้องไปถึงนั้นหรอก มันไปมันหายังไงก็หาไม่เจอหรอก
ไอ้เขมรตัดไม้อยู่บ่อนใดบ่อนใด
ได้
เฮารู้หลบหลีกได้
มันไกลเลยบ่จี
โอ้ย
โว้ไกลครับ
จีคือไปพอ
มันยันระเบิด มันบอกว่า
บัดย่าง
ไอ้ระเบิดกัน
ยันระเบิด
เข้าไป
ละมันก็หลายแล้วว่าบ่แต่ว่ามันมันมันหมูป่า
ถ้าเข้าออกนอกเขตประเทศบ่ถึงระเบิดบ่
มันก็
ถ้าไป
กินหมดแล้ว
บ่เป็นหยังดอกแต่ว่าหมายถึงว่ามันหา
ก็ต้องแจ้งอนุรักษ์ก่อน
อืม
ทางเข้าบ่พ้อดอก
อีกอีกหนึ่ง
นะครับกำลังเฝ้าถึงเรื่องน้ำตกกันตกไปกันเนาะสะพายกระเป๋าไปเลย
น้ำตก
ไป
ดงระเบิดอีกซ้ำนี่พาลงระเบิดบอกพ่อแขก
บ่บ่ระเบิดมันพูบ่แล้ว
ถูกไปแล้ว
บ่สามารถ
ระเบิด
แต่ว่า
กินเราได้
พูนะ
มันหา มันหาทางเข้าบ่พ้อดอก
เอ้ยแม่นบ่
แม่น
ย่างสิ
แต่เราอย่าไปเล่นกับมัน
หาทางเข้าบ่พ้อ
คือว่าเราไปพ้อจั่งซี้เพื่อเราอย่าไปเก็บมันเล่น
ย่างไปย่างไปย่างไป
กระแทกจั่งซี้จั่งซั้นอย่าคือ
อืมอืม
ประมาณจักกิโลประมาณจักกิโลอ่ะวาดพื้น
ว่าพ้อคือว่าพ้อ
จาก
แผนที่เบิ่ง
จากตัวนี้ไปนะ
ลุงอา
บ่ได้พูดพร่อยเดะมัน
ยังไม่มีใครเห็นพื้นที่
เกือบสิบสองกิโลไป
มี แต่ว่ามันหาทางเข้าบ่พ้อทางเข้ามันน่ะ
ตีไปเลยสิบสองกิโล
มัน
สิบสองกิโลวะตีไปเลยสิบสอง
มันบ่แม่นว่า
สิบสองกิโล
กิโลนะครับ
ป่ามันเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆ
อืมจากนี้ไป
ย่างจากหลังเขื่อนไป
เออล่างขึ้นไปจากอนุรักษ์ไปนี่
ป่า
เป็นตะเกา
แหละ
มันเปลี่ยนแปลงได้บ่น้อง
กับเชิง
แต่ว่า
อืม
เออ
จับพิกัดคือว่าการจับพิกัดก็คือว่า
จาก จากจากเฮานี่ไปแค่
เขาเปิด GPS ได้ปะ
บ่มีเน็ตครับเข้าไปป่าแล้วบ่มีเน็ตเลยครับบ่มีบ่มี
บ่
บอจาก
บ่สามารถเห็นได้ไงเลย คือว่าถ้าบันทึกภาพอย่างเดียว
จากเฮาไปนี่ช่องพุตานนี่ก็แปดโลเลยเนาะ
เดี๋ยว
มันมันมันเป็นตำนานบ่ไอไอน้ำตกตัวนี้
นี่แหละมา
โอ
ก้อน้หินใหญ่บ่ครับลุง
ย นี่แน่นี่แน่
คือว่าเวียดนามมาเล่น
นี่แน่ นี่แน่
น้ำตกตัวนี้แต่ก่อนเลยทหารเวียดนาม
มันสูง
ทหารเวียดนาม
ทหารเวียดนามมาอยู่เขมรได้แล้วมาเล่นตัวน้ำตกตัวนี้
น้ำมันไหลไปพี่ น้ำมันซึกไหลไป
มันบ่ลอยน้ำ
อืม
คือทหารเวียดนามมา
ลึกบ่
น้ำมันไหลไปเขา
เล่น
ลึกบ่
เออ สมมุติว่า
มันเลยบ้านแต่เก่าไอ้หน้าบ้านแต่เก่านี่คือว่าไกลบ่
บอสมมุติว่า ไอ้ปราสาทจังซี่นะ
บ่น้องรู้จักบ้านหน้าบ้านแต่เก่าบ่เคยไปบ่
ฮู้จักครับผม
เออเจ้าปราสาทตะเมือนจังซี่นะเออเขาบันไดก็ไปจังซี่
เออ คือว่าตอนนี้มันเลยไปอีกใกล้
แต่เห็นไหม
เลยผาดุนผาดุนแก้วยังไปอีกใกล้
ตั้ง ตั้งแต่สมัยเฮาบ่ทันได้เกิด
นี่แล้วยาง
แต่เขาบ่ได้อยากสร้าง
บอกง่ายๆก็คือน้ำตกในตำนานบ่นี่
นั่นแต่นาน
บ่ได้ในตำนานหรอกมันอยู่
เวียดสถานเวียดนามไปอยู่
เออ
ทางเวียดนามมาเล่นน้ำ
อยู่ของมันนั่นแหละ
จังสั้นเขาจะได้อาบน้ำก็ได้ใช้น้ำกินตัวนี้แหละ
แต่ว่า แต่ว่ามัน
น้ำมันใสเลยเนาะ
มันหายาก
เออน้ำใส
นี่ครับผมนี่สิพาไปบุกเบิกป่า
หาบ่พ้อดอก มันเป็นมันมัน
น้ำใส
แม่นบ่เพิ่นแขก
ลับแล
เอ
ย่างใกล้ได้บ่น้อง
มันเป็นพื้นที่ลับแล
อิหยัง
อย่างไปเรื่อย
พื้นที่ลับแล
อือ
สิพายางไปเรื่อย
หาทางเข้าบ่พอ
หาทางเข้าบ่พ้อดอก
แต่ว่าหาทางเขาคือว่ามันเป็นป่าเผกป่าเผกมันคือว่าเป็นป่าไผ่ง่วมง่วมหัวไว้มันยากไปก็ต้องไปหูเดียวก็ตามไปตามหูไปเรื่อยๆ
แต่ว่ามันย่างหุ้งไม่มาได้เลย
มีทางไปก็ไปหมด
โอ้เดี๋ยวหมู่เฮาต้องค้นพบน้ำตกแล้วเนาะ
บ่ได้ไปบอกว่ามันสิ
เดี๋ยวไปถ่าย
บอ
มีเสียง
รอบเนาะลุงงานเนาะ
บอ
หายาก
เดี๋ยวสิแจ้งอนุรักษ์ก่อนให้จาอยู่ตรงทึง
ไม่ใช่แจ้งหรอกอนุรักษ์ยังหาไม่เจอเลย
เอาเอาสิยาง บอแจ้งแจ้งอยู่ข้างบนที่ล่ะ
ลุงงาน ไม่
ไม่ต้อง
ไปไอ้
อนุรักษ์ก็ยังหาไม่เจอ
ไปเพราะ
ลุงงาไปน้ำตกตัวนี้มาจากเทือแล้ว
พูดค่อยอย่างนี้นี่แหละ บอกว่ามันไปไม่ได
แจ้งตรงทึงเลยบ่เป็นหยังอย่าอย่า
้ ไปไม่ได้
ลุงงานไปกี่ครั้งแล้ว
มันหาบ่ได้
ยันเขาไป
เทื่อเดียว ไปแค่เทื่อเดียวคือนั่นแหละ
ไปพอเธอเดียว
ผมนี่แหละไปพ้อแค่เทื่อเดียวแหละก็หาพ้อ
แล้วรอบสองไปครับบ่ไปบ่พอเลย
มันงามบ่จี
มันหาทางเข้าบ่ได้ หาบ่พ้อดอก
เป็นเมืองลับแลครับผมเพิ่นว่า
มันหาบ่บ่ถึกดอก
น้องจีเฮาวะ
เออนี่ของว่า
งามบ่
น้องจีว่าไปเทื่อเดียวไปสิไปรอบสองบ่พอสงสัยหลงทาง
เห็นบ่ที่บอกว่าจะได้บ่ สูง
สูง
ลงมาแบบตุ้มตุ้ม
โอ้น้ำตกสูงเลยนะ
สูงสูงเป็น
สูงซ้ำต้นไม้พุ่นนะครับ โอ้โหเป็นสัน
สั่นครับเป็นสั่นลงมาเลย
แต่ว่ามันหาบ่พอดอก
ห่วยห่วยเฮาต้องไปค้นหาบ่ถ้าเฮา
เอาหินยัง
ไปที่ละไปก็ไปที่ละเออจะไปอย่างนี้
ไปค้นหาพ่อบ่นี่ เป็นจังไดพี่น้องให้ไปค้นหาบ่ครับ
เอาก็ขอ
บ่อันนี้เขา
ว่าไปใส่
ขอครับ
ต้องไปสปาดอกไอ้
ขอขอเขามาเพิ่นตีล่ะ
ไปใส่ไปใส่ไปซิว
ต้องขอเข้ามาขอเข้าไปเนาะ
เออ ไปย่างไปเอา
แต่เฮาสิออกมาได้บ่ขอเข้ามาแล้วเฮาเข้าไปแล้ว
บ่เป็นหยัง
ไปใส่ไปซิวดีกว่า
บ่แม่น
แต่ส่วนมากสิว่าย่างก็บ่ฮอด
ต้องไปดอก
ผมว่ามันใกล้แรง
ว่าพากันว่าไง
บ่ได้ไปพ้อแต่ว่าจั่งเรามองปลาซิวไปนำปึ๊บนี่ใส่เข้าปลาซิวอ้าวติดมองเต็มมองเว้ยปลาซิวเพิ่นก็เบิดคำมือแล้ว
บ่ไกลเอง สิเฮาย่างไปนี่บ่น้อง บ่น้อง ถ้าเฮาย่างไปนี่ก็วนไปวนมาก็ไกลโอ๊ยเดี๋ยวก็เมื่อยอีก
แล้วไปแล้วมาของเก่าอีก
เออเออเดี๋ยว
แม่
ไอ้
บ่
เรา
ไอ้พูดถึงว่าหินหินเขาเป็นยังไงลุงอ่ะ
หินเขาหิน
ไปไปไปวัด
หินขาว
คืออยู่
เป็นหินแดง
หินขาวหินแดง
เออก้อนก้อนก้อนคือไข่ไก่ไหม
อ๋อก่อนงามๆที่เขามาประดับกันนะ
เออ เออน้ำใสมันจะปื๊ดแนมเห็นปึ๊บเออน้ำใสเออก็มีต้นไม้แบบ คือเขาปลูกเอออนุรักษ์คือตะกี้ไหม
ไปเห็นไปเห็นไปเห็นเธอแรกเราไปจะไหน
เออฮะ
งามบ่เพิ่นแขกเห็นยัง
บ่เคยไป
บ่ได้ไป
ฮอด เราไปเกือบฮอด
อืม
เพิ่นแขกคือหัวงามท่านน่ะ
แต่ว่าโรงงานบ่หาทางเข้าบ่พ้อเลยก็กลับคืน
มาหาเขาบ่พอ
แต่
เพิ่นแขกคือหัวงาม
แต่ไปเล่นน้ำเด้อกลับกลับบ่ได้เด้
เพิ่นบอกว่ามันงาม
อ
คือ
อืม
ืม
ว่าไอ้เราไปก็ไปเกือบฮอดเดะแต่เราไปพ้อแค่ไอ้
แต่ว่าง่าย
ฮอดแค่หม้อง
ง่ายจำได้ง่ายกลับที่เก่าเฮานั่นแหละ
เราไปฮอดแต่หม้องกำเนิดเขื่อน
อืม
หม้องกำเนิดเขื่อน
ลูกไปก็อยู่
เขื่อนแต่เก่าไหม
ลูกไปทาง
อืม
ทางนู้น
บ่น้อง
พูดก็ยังไม่มึนตาเลย
ลูกไป
บ่น้องหม้องกำเนิดเขื่อนคือว่า
ไปเห็นเบิด แต่ว่า
มันเป็นพะลานหินกว้าง
ต้องไปดอกเชื่อเถอะ
พะลานหินกว้าง
อะก็บอกจังซี่ห้อยอ่าก็บอกจังซี่
แนวเขาไอ้แนวเขาไอ้
ก็มันเป็นสั้นนะ
เขาเรานี่ไหม
แต่น้ำมันไม่น้ำของเฮามันไปทางเขา
เขาหยัง
น้ำเฮาไหลไปทางเขา
เออจังซี่นะมันสั้นซี่
ฮึบ่น้อง
ครับผม
แนวเขาหยัง
นี่ สองสั้นเด้น้ำน้ำไหลมาชวดมากระตุกตรงนี้เออ
นี่แหละครับผมสิพาไปน้ำตกในตำนานลุงงาไปแล้วเท่านึง
นี่ตรงนี้มันกว้าง นี่ก้อนหินนี่ที่
กับจีจีก็ไปพอเท่านึงก่อน
เออ มันก็มันกระตกบูด
ไปแล้วแต่ว่าหาทางเขาบ่พอดอก
ไปไปกับเรานะ
น้ำก็ไหลไปพุ่นมานี่
ไปพอบ่เห็นน้ำตก
พอแต่ว่าบ่ต้อง
อืม พวกท่านพานนี่เขาบอกให้เปิดเผย
ยาก
ว่าเพิ่นได้ไปเที่ยวหยังไปเห็นหยังก็
เขาเป็นความเห็นของทางราชการคือจั่งใดก็
น้ำ
เออ
บ่รู้เด้อ
บ่
บ่ผิดดอก
มันไปทางทางเขา
แต่ว่าสิแพ้โอเคบ่นี่ครับผมไป
อี
เดี๋ยวไปค้นหาน้ำตก
จากโมง
บ่เราต้องบ่พกอาวุธ
ตัวนี้ครับผมแต่ว่าน้ำตกตัวนี้เขาบ่ให้เป็นเป็นแหล่งท่องเที่ยวแม่นบ่
ห้ามพายปืน
มัน
บ่เปิดอาวุธคือว่าเราเราบ่มีอาวุธ
มัน มันเป็นลับแล
คันเรามีอาวุธ
โอ้
ไป
นี่ถามลูกนี่
ดีมีแต่นั่งใหม่
ฝ่าย
มาน้องถามลูก
บ่น้อง
ต้องไปดอกดีอะ
คือว่าฝ่ายของไอ้เขมรเขาจับได้คือว่าปึ๊บ
หายาก หาทางเข้ายาก
แต่ว่าเราไปเห็นปลาไผ่ได้ได้บ่
เป็นหน่วยงานของรัฐจั่งซี้ซั้นคือว่าเราเดือดร้อน
บ่ต้องก็ได้
ถ้าเห็นปลาไผ่เราก็ย่างเข้าไปเลย
บ่ต้องก็ได้
อ๋อปรับ
ไปเที่ยวแค่ใกล้
มัน
มันเป็นปลาหยังจี
ใกล้ๆก็ได้บ่ต้องไปทำตกก็ได้
เป็น
แค่ไปลานหินสร้างเล่นนี่
มันสับ
พอแล้ว บักพวงใหญ่น่ะ
เป็นเป็นน้ำซับบ่
น้ำสับ
เออ
ห้วย
น้ำ
แม่นบ่ล่ะ
ดงงู
มันถึงถึง
ปลา
เลยตัวนั้น
เลยไหน
ชื่นปลาหยังนี่แหละ
ปลาดิบซิเลย
ครับ
ย่างก็ไป
หกหก
น้ำมันไหลตลอดแม่นบ่ติ
ไล่ตลอดหกน้ำ
อื้อ
อุ้ยดุดเขานี่อุ้ย
อันตรายแท้ หานไปบ่เนาะ
ซ้ำรถหนัง
ถ้าจะไปมือนะสิพาไปเที่ยวแค่ช่องโบตางไกลๆช่องโค
เอองามครับ
ครับ
เออ ช่องโค
โอ
กลาง้
ยหม้องนี้แหละ
เดี๋ยวสิเทสให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวให้ได้บางนี้
บ่น้องหม้อง บ่น้องหม้องนี้แหละที่ว่าไอ้คนเฒ่าเลาว่าไอ้
เออ ช่องโค
ไปปล่อย
นี่ จาก
คนไปนอกเวียดนามมาเล่นน้ำกันอยู่น้ำตอนตกมันบ่ตกมาอย่างสูง
จากสูงบัก พื้นที่ของมันน่ะนะ ช่องโพตั้งยังบ่สูงนะครับ
บางตกตัวนี้เนี่ยเฮาบ่ฮู้เด้นี่
จากช่องโคไปประมาณเกือบสองโลนะครับ
บ่
อืม
เออ
เฮาบ่ฮู้กันเด้นี่
ย้านเขา
เฮาบ่เฮาบ่ฮู้เราต้องไปเปิดเผยให้ได้
บังตรงบังตาน่ะ
น้ำตกตัวนี้งาม
แต่ว่าก็โอเคคันว่าไป
มันก็อยู่ใกล้กันกับช่องโคนั่นแหละ
แล้วไอ้เคยเห็นน้ำตก
ย้านเขาบัง
ในประเทศไทยที่ดัง ๆ ในถ้ำทางอื่นทางอื่นนี่ต้นนี้งามกว่าบ่
มันมีอยู่ ตะบนตะเคียนนี่แหละมองนี่แหละ
ตัวนี้บ่งามกว่าแต่ว่ามันเป็นน้ำตึกลึกลับ
มาน้อง
น้ำตกลึกลับ
แล้วก็มันอยู่
มี
ถามว่ามัน
เขตแดน
มีตะบนตะเคียนนี่แหละ
งาม
มันอยู่เขตแดนระหว่างไทยกับเขมร
ถ้าถามว่ามันงามบ่มันก็คือแบบ เอ้าอันนี้ฝั่งไทยเนาะ อันนี้ลงเขมรแม่นบ่
แต่น้ำมันซึม
แม่น
แต่หมายถึงว่า
ไหลไปให้เขา
น้ำตกมันน่ะสิอยู่ใน
หน้ามาแล้วเขมรไงเมื่อเขมร
เออ
ในแดน
เขมรมาถือน้ำตกเป็นของมัน
น้ำไปให้เขา
แต่ว่า
อืม
ลึกลับบ่ลึกลับก็น้ำไหลจากเขมรลงไปมาฮอด มันสิเป็นทางแยกของน้ำอะ
ลึกบ่น้ำลึกบ่คิดว่า
แต่น้ำมันไหลตลอด เออ
โอ้ย
แต่ว่ามันบ่ไหลตามคลอง แต่ย้านมันเป็นรูรูน้ำ
มัน
ไหลทะลุลงจั่งซี้อะลงเขื่อนจั่งซี้อะ
เกือบสามสิบเมตรนี่แหละ ตรงกลางตรงหิน
หน้าแรงมันอะไรบ่
ฮะ มันก็ไหลตลอดของมัน
หิน
ก็มันชื้นอยู่ตลอดของมันนั่นแหละ
อืมน้องจีว่าอยู่ในป่าลึกลับครับผม
หิน เขียวๆแหม
เออ
คือแหนแหนน่ะ
เดี๋ยวสิพาไปค้นหาว่าซั่นน้อง
หาอย่า
แหนคือเขียวไหม
แต่ว่าน้องจีว่า
หายาก
บ่น้อง
ห้ามเข้าไปดีกว่าว่าซั่น
บ่น้อง
ต้อง
แหนมันจะเขียวๆแหน
ก็ไปได้ก็ไปได้
แต่ว่ามันหายาก
มันจะเป็นเขียวใน
ไปบ่ล่ะเสร็จลองไป
ในก้อนหินสิอืมก้อนหิน
ไปไปไปอยากเห็น
บ่น้องไหวบ่
สิ
ต้องไปด้วยกันเมื่อใดนี่
บ่บ่บ่น้องไหวบ่ล่ะแค่นี้
ทีมงานนี่ต้องไปบุกเบิกทำ
เดี๋ยวสิวาดไพ่เบิ่ง
ไปไว้ไว้ไว้
คือว่าวันจันทร์ว่างเด้อวันจันทร์ว่าง
เดี๋ยวจะวาดไพ่เบิ่ง
ลงงานไม่เมาตอนเช้าบิดตัวคือว่าเต็มตัว
นี่ ไม่สิว่า
ไปดู
สิวาดไพ่เบิ่งเด้อ
เองจะเดินได้ไหม
อันนี้เรื่องจริง นี่วาดไพ่เบิ่ง
สิบห้ากิโลเดินไหม
อืม
อ่าตอนนี้สูง
จี
นี่
สิบห้ากิโลเดินไหวไหม
ตัวนี้ มันจะเป็นชั้น
โอ้
นะนี่ก็ชั้นหนึ่ง
ไป ไว้น้ำตกตาม
คือว่ากางเกงในไม่ต้องใส่นะ
อืมเห็นน้ำตกมาแล้วเนาะจักสัน
แต่น้ำ
บ่น้อง
ถ้ามันมีจุดหมาย
บ่น้อง
เออถ้าอ้วนมาสีของของเฮา
พอจะคือ
เกงในไม่ต้องใส่
เนาะ
แต่อันนี้มันบ่มีจุดหมาย
แต่น้ำมันไหลถึกที่เขมรสิล่ะ
มันหาขา
น้ำนะ
หาหาจั่งใด
เออ
เกงในไม่ต้องใส่มัน
โอ้ย
น้ำไหลไปนู้น
หาขา
กางเกงในบ่ต้องใส่
บ่ต้องใส่ มันหาขา
เนี่ย
โว้ยแต่ผมใส่บ่ใส่มันก็หาอยู่แล้ว
น้ำมันน้ำมันไหล
ถอดเอาเลยเกง
ขา
ไปนู้น
ในบ่ต้องใส่
ขาติดกัน
ใหญ่เนาะ
ขาใหญ่ขาใหญ่
มันหาขา
ใหญ่เนาะ
มันหาขาคือ
ของไง
ใหญ่เนาะ
ว่าไอ้ไทยยางนี่ไอ้พอเลยเอาแป้งถูไว้นะ
เอาเอาฟังบ่เนี่ย
บาด
เออ ตัวนี้อย่างซี่มันเป็นสองชั้น น้ำลกตกมาทางใต้ มันก็ตกใต้แต่มันสึกหันไปตรงประเทศเขา
โอ้บ่ได้พาบ่น้องไปเฮ็ดคลิปจักเทื่อเนาะบ่น้อง
อันนี้ช่องโค อันนี้ช่องโพตาง อันนี้น้ำใต้ น้ำใต้คือว่าน้ำมันไหลของประเทศเขา
ใส่ปลาซิวนี่แหละ
เห็นปลาบ่ปลาหลายบ่
โอ้ย เนี่ยปลายขึ้นปลายหยังเกาะหืมแต่เขาบ่ฮู้
ตัวดำๆบ่
บอกว่า ไอ้มันคือน้ำทะไอ้ปลาทะเลแหม
บ่น้องมีคลิปหนึ่งไหมที่เฮ็ดไหมเอาเบมันมันบันทึกไว้ไหมเสียดายแฮง
แต่ว่าเฮาแต่ข่อยบ่บ่เอาปลาตัวนี้
ไอ้ นาจีเอาเบมันบันทึกไว้เสียดายแฮงเนาะ
ก็คล้ายๆปลาไอ้อืม
เก็บบักหอยมาเฮ็ดก้อยกินในป่าได้ไหม
เขาเรียกปลาอะไรปลามีเกล็ดไหม
อยู่หลังเขื่อนไหมเอาเบมันบันทึก
บ่
เอ่อปลามีเกล็ดคือเขากินบ่ได้เนาะปลาหยังเกาะ
ไว้ ยาวชั่วโมงหนึงน่ะคลิปนั้นน่ะ
อู้
บ่ได้มาบันทึกไว้ว่าโอ้เสียดายคลิปนั้นแฮง
นี่ ตัวข้างนี้มันก็วิ่งไป
ขึ้นเขานำอีก
บ่ได้ย่างป่าขึ้นเขาบ่น้องขึ้นเขาย่างป่าขึ้นเขาเอาไปไหวบ่ไหวเดี๋ยวเอาเบมันจะถือมือถือตลอด
อืม มัน ย่างไป ย่างไปย่างเลาะทางตะไนลิง เออช่างเล่นนะย่างไป
แกบ่น้องย่างนี่โอเคย่าง
เออ
แต่ว่าเฮาสิหาพ้อบ่ผมย่างอีหลี
อีหลีเลย
พอ
ผมย่างได้ไกล
เฮาไปยืนเฮาไปยืน
โอเคเหรอ
ผมย่างยี่สิบกิโลสามสิบโลยังย่างมาแล้ว
จุดตรงนี้
โอเค
ครับผม
โอเค ได้เนาะโอเคเอาเอามือ
ยืนจุดตรงนี้เลยนี่เอาไว้ฟังน่ะ
เฮาเตรียมแต่เสบียงไป
บ่เฮาสิ
พอเข้าไปมันสิบูดบ่ย่างไกลปานนั้น
บ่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 เฮามีเอาไม่ได้ห่อข้าวสารไปนำผม
โอ้ยหุงเขาว
ย่างก็ย่างไปก็ย่าง
เดี๋ยวหอกระสานไปนะผม
เดี๋ยวจะไปตามล่าครับลุงงาครับผม ตามล่าเขื่อนตัวนี้เนาะ
หุงเขาว อืม
โอ้ยน้ำตกตัวนี้
ไม่ซื้อ
น้ำตกจังสันตัวนี้
น้ำตกเฮ้ยน้ำตกนี่ว่าเจ้าของว่า
ผมหมายความว่าในตัวคือว่า
บ่ทันมีคนไทยลงกันวะ
อืม
หายาก
เนี่ยแค่
แค่แค่เขา
อยู่ในเมืองรักแร้
แค่ไป
บ่าวน้อง แค่จินตนาการคือว่า
แม่นบ่งา
ที่ว่าถือถือไปน่ะ
ลุงงาครับผมแม่นบ่ไอ้แม่นบ่จีบอกผิดบ่หันลุงงาเอ้ย
ไม่ติ
ตั้งสูง
บ่
บ่น้อง
แห้งแต่น้ำไหลของเขาแต่
งามอยู่ถ้าถามว่ามันงามมันก็งามอยู่
อีลุอีหลีหรือบ่ลุงงา
แต่ว่ามัน
งาม
บ่น้องบ่น้อง
หาทาง
เขา
ทางไปบ่พ้อดอก
ถามแค่จีว่าที่เกิดพาไปอาอ้นอาจี
งามแห้ง โอ้ยมันก็
แล้วก็บอกว่าก็หลงทาง แล้วก็บอกว่าหลงทาง เลิกขายทานพาไปอีกเด้
พอแล้วพอแล้วโอ้โอ้ย
บ่ได้เฮ็ดจะได้วะ บ่น้องหายจีคือทำไมอาจีคือไปบอก ไม่เจอเลย เจอแต่อะไรเปล่าปลา
ไม่พอแล้วไม่ต้องกินหรอก
แล้วเขา
โอ้มากินเลย
เนาะ
บ่ปลานี่มันมันมัน
มาทานเดี๋ยวเข้าไปกันเนาะไปเมื่อไหร่ดิลุงงา
มันกวง มันกวงมันกวงนี่
เออทำ
จีเฮาเมื่อไหร่ดิ
เขาเรื่องปลาเขา
ครับ
น้องจีเมื่อไหร่เฮาน้องจี
จีว่าใจเฮ็ดงานบ่
ถ้าแนะนำผมก็บ่ค่อยอยากให้ไปแล้ว
มันเป็นจังไหน
อ้าวพอดอก
ไปสุดแรกคือพ่อ
มันแทบที่จะบ่มีความจริงด้วยซ้ำ
บ่ตอนแจกคือ
เพราะว่ามันหายาก
ตอนแรกคือพ่อ
มันลึกลับนี่นะ เพราะว่า
แต่มันมีอีหลีแม่นบ่
มีก็ไปเห็นมากับตานี่แหละ แต่ว่ามันหายาก
มันเป็นมันเป็นปลาดงดิบ
ครับ
ดับดิบชื้นครับผม
บ่มันสิเป็นชื้น
น้องงามัก
เข้าไป
ความชื้น
เล่น
นี่ยากระดงพญาเย็นแหล้ว
มันเข้าไปเข้าไป
นี่
โอ้
เย็นวบเลยแหละ
เย็นบวบเลย
ก็สิฮ้อนหม้อง
ไอน้ำขึ้นมาเลยแม่นบ่
เออก็สิฮ้อนมัน
บ่มีไปเสือ
แต่ว่าบ่ต้องบ่
แต่แต่แต่ลุงงาก็พอแล้ว
แนะนำก็บ่ต้อง
ลุงงาไปกับไผ
ปานใด
จังซี่
บ่แล้วหยังกับกันนี่
ก็ไปกับเมียนี่แหละ ไปกับเมียจังซี่ อันนี้ทางเขาเด้อข้างเฮาเด้ออันนี้อันนี้โทษเด้อ อันนี้มันสูงแห้งนี่
แต่ว่ามันก็โดนแล้ว
บังผาเอาบังผาเอา
ตั้งแต่
อืมอันนี้
ผมมาอยู่
อันนี้หน้าผาเนาะ อ่า เดี๋ยวตั้งไม้จังซี่
แต่โอเคบ่จิ
อืม เออ
บ่แต่ว่าไอ้กันย่างป่ากันบ่บ่พออยู่แล้ว
นี่คล้ายๆสิแหละบ่น้อง
ครับ
เออ
แต่ว่าแสดงว่าเรียกหลายๆ
ฮะ
ป้าไปสิ
ไปช่องตะเงินห้วยช่องตะเงินสร้างตะลมใต้ เคยสร้างตะลมใต้บ่บ้านสกุลน่ะ
ครับ
เออบัดนี้มัน
บ่น้องบ่น้องเคยย่างบ่
มันเป็นเรื่องสิได
ถ้าสิให้ย่างก็ย่างไปพะลานหินพะลานหยังคืออยู่
จากลงไปนี่ จากลงไปนี่ประมาณ.